เมื่อ2 เดือนที่ผ่านมา มันมีข่าวหนึ่งซึ่ง ถูกเผยแพร่ไป ทั่วโลก ในรูปของคลิปวิดีโอบ้างละหรือว่า ข่าว ข้อความทาง Facebook นะ ยิ่งระยะหลังนี้ก็ สื่อระดับโลก ก็ติดตามทำข่าว ไม่ว่าจะเป็น CNN หรือว่า BBC นั่นคือข่าวการเดินจาริก ระยะไกลนะของพระ เถรวาทกลุ่มหนึ่งในอเมริกา โครงการจาริกของท่านชื่อว่า Walk for Peace เดินเพื่อสันติภาพ นะ เป็นการเดินนะ ระยะไกลนะ 3,700 กิโลเมตร หรือว่า 2,300 ไมล์ ข้ามนะ10 รัฐ ตั้งแต่เท็กซัสไปถึงวอชิงตันดีซี พระที่เดินก็ มี 20 รูปเท่านั้นนะ ไม่ได้เดินกันเป็นกองทัพ แต่ว่ากลายเป็นความสนใจกลายเป็นจุดสนใจของ คนทั่วโลกโดยเฉพาะในอเมริกาแม้กระทั่งในเมืองไทยก็เหมือนกัน และคณะนี้ก็เพิ่ง เดินทางถึงกรุงวอชิงตัน หลังจากเดินมาแล้ว109 วัน เร็วกว่าที่ตั้งเอาไว้นะทีแรกคิดว่า120 วัน พอเดินมาถึงกรุงวอชิงตันเมื่อ2วันก่อนนี่ก็ กลายเป็นข่าวใหญ่เลยนะทั้ง BBC ทั้ง CNN ก็ รายงาน นะ คนที่มาต้อนรับ คณะนี้ก็ มีเป็นหมื่นนะ ที่กรุงวอชิงตัน แล้วก็มีการ เรียกว่ากล่าวปราศัยก็ได้นะที่อนุสาวรีย์ลินคอล์น นะซึ่งเป็นจุดเดียวกับที่มาร์ตินลูเทอร์คิงเนี่ยเคยปราศัย เคยกล่าวสุนทรพจน์ที่ชื่อว่า I have a dream เมื่อ 60 ปีก่อน ที่จริงตลอด การเดินทางตลอดเส้นทางเนี่ยโดยเฉพาะในช่วง 45 วันหลังนี่ มีคนมาร่วมต้อนรับสองข้างทางนี่ เรียกว่า แทบทุกวันเลย นะมากันเยอะมากบางคนก็ ถึงเมืองไหนก็มีการต้อนรับนะ คนเป็นพันมาฟัง เรียกว่า คำปราศัยนะของหัวหน้าคณะ ผู้จาริกนะ เป็นพระชาวเวียดนามแต่ว่า ท่านบวชแบบเถรวาทนะ ฝรั่งเรียกปัณณการะ ถ้าเรียกแบบไทยก็ปัญญากาโรเพราะปัณณะเนี่ยมันก็คือปัญญานั่นเอง ปัญญากาโรนะ ท่านเป็นหัวหน้าคณะอายุก็คงสัก30กว่าหรือ40ต้นๆนะไปที่ไหนท่านก็ แสดงธรรมนะแต่ฝรั่งก็เรียกว่ากล่าวปราศัย ท่านก็แสดงธรรมเพราะได้รับคำ การนิมนต์นะจาก เจ้าของที่ ท่านไปที่ไหนท่านก็บรรยายธรรม คนก็มาฟังกันล้นหลาม นะ อันนี้ก็เรียกเป็นปรากฏการณ์ใหม่ นะที่ ดึงดูดความสนใจของผู้คนมาก ทำไมคนสนใจกันมากมายนะ ตลอดเส้นทางที่ยาวเป็นพันๆกิโล นะ ส่วนก็เพราะว่าการที่คนคนหนึ่งหรือคนคณะหนึ่งเนี่ยจะเดินเท้าเปล่า หรือจะเดินเท้าเนี่ยอย่างต่อเนื่อง15 อาทิตย์ แทบไม่มีวันหยุดพักเลยเนี่ย อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าทึ่งอยู่แล้วนะ เดินอย่างเดียวเลยนะ เฉลี่ยแล้วก็เดินวันละ30 กิโล ก็หมายความว่าเดินวันละ10 ชั่วโมง นะเพราะว่า ท่านเดินช้านะ ชั่วโมงละหนึ่งชั่วโมงหนึ่งก็3 กิโลหรือ4 กิโล แล้ว ก็คอยนะ รับดอกไม้ แล้วก็คอยให้พรคนที่อยู่สองข้างทาง ยังไม่ต้องพูดถึงว่าเจอความหนาวเหน็บนะ บางทีก็บางวันก็เดิน ท่ามกลาง หิมะที่โปรยปลาย โดยเฉพาะช่วง นะเดือนที่แล้วเมื่อ 2-3 อาทิตย์ที่แล้วนี่มันหนาวมากนะในอเมริกา แต่พระคณะนี้ก็เดินนะ เดินแบบที่ว่าไม่หวั่นเกรงต่อความหนาวเลยอันนี้แสดงถึงความวิริยะอุตสาหะ นะความมุ่งมั่น ความอดทน นะ แล้วบางท่านนี่ก็ บางช่วงก็เดินเท้าเปล่านะเท้าเปล่าจริงๆนะ ไม่ได้ใส่รองเท้า แต่แม้จะใส่รองเท้าเนี่ยในช่วงหน้าหนาวนี่มันก็ ทุกข์ทรมานมากนะแต่ท่านก็เดินนะเดินไม่หยุด แม้จะไม่มีคนมายืนต้อนรับสองข้างทางเหมือนช่วงที่อากาศ ไม่เลวร้ายมากเนี่ยท่านก็เดิน อันนี้ก็เป็นการกระทำที่ จับใจผู้คนมากนะ และไม่ใช่แค่การกระทำนะที่ น่าประทับใจนะ สารที่ท่านต้องการสื่อเนี่ยก็คือ สันติภาพ นะ สันติภาพเนี่ย ท่านไม่ได้เรียกร้องให้สร้างนะแต่ท่านเรียกร้องให้ท่านพูดให้ตระหนัก ถึงความสำคัญสันติภาพ เพราะเดี๋ยวนี้คน อาจจะลืมไปแล้วนะไปให้ความสำคัญกับความร่ำรวย ความยิ่งใหญ่ จนลืมไปว่าสันติภาพหรือสันติสุขภายในนี่ มันมีค่า หลายคนก็เห็นคุณค่าของสันติสุขนะ แต่ก็ ลืมไปว่าจริงๆแล้วมันมีอยู่แล้วในใจเราท่านปัญญากโรเนี่ยก็พยายามพูดนะ ว่าที่จริงแล้วสันติสุขเนี่ยมันมีอยู่แล้วในใจเรา ไม่ต้องไปหาที่ไหน และท่านยังพูดถึง ความรักความเมตตากรุณา ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็ลืมกันไปเยอะแล้ว และยังพูดถึง สตินะว่ามันสำคัญอย่างไร แต่ลำพังการกระทำนะเดิน ยาว15 อาทิตย์เนี่ย แม้จะมี จุดมุ่งหมายที่สวยงามนะ แต่ว่ามันก็ไม่จับใจผู้คน มากเท่ากับ ความสงบสำรวม ของพระคณะนี้ ยิ่งถ้ามีวัดปฏิบัติที่ ฝรั่งเนี่ยนะ อาจจะนึกไม่ถึงนะเช่นไม่จับเงินและไม่รับเงิน นะฉันอาหารเฉพาะที่คนถวายให้ นะ บางท่านก็ฉันในบาตร แล้วก็เดินอย่างสงบไม่มีการพูดคุยกัน นะเดินเรียงแถวอย่างเป็นระเบียบ อันนี้มันสะท้อนถึงภาวะภายในนะ อาการที่สงบสำรวมนี่สะท้อนถึงภาวะภายในก็คือความ สงบเย็นในจิตใจ คือท่านไม่ได้พูดเรื่องสันติภาพอย่างเดียวแต่ท่านแสดงให้ดูด้วย นะ ไอการที่แสดงให้ดูเนี่ยนะมันมีความหมายที่จับใจผู้คนมาก บางทีไม่ต้องพูดอะไรเลยก็ได้อย่างที่ มักจะพูดกันว่าเนี่ยทำให้ดูอยู่ให้เห็นเย็นให้สัมผัสได้ คนก็รู้สึกได้นะ ว่า ความสงบ ที่ท่านเรียกร้องหรือท่านพูดเนี่ยที่จริงแล้วมันก็แสดง อยู่แล้วจาก กิริยาอาการของท่าน มันก็เลยทำให้คนเนี่ยรู้สึกประทับใจมาก นะมาต้อนรับกันเป็นพัน นะแทบทุกเมืองเลย มันต่างจากการเดินเพื่อสันติภาพที่อื่นนะอาตมาเคยไปร่วมเดินเพื่อสันติภาพนะ นานาชาติ เดินคณะนี้เดินตั้งแต่ โปแลนด์นะ เนื่องในโอกาส50 ปี สิ้นสุดสงครามโลกที่สอง โปแลนด์เนี่ยเมือง ที่เขาเริ่มจุด ตั้งต้นเดินเนี่ยคือที่เมืองออชวิทซ์ ซึ่งเป็นที่ตั้งค่ายกักกัน ชาวยิวแล้วก็คนยิวตายกันเป็นล้าน ในค่ายกักกันเหล่านี้ออชวิทซ์เดินจากโปแลนด์มาจนถึงเมืองไทยแล้วก็ ไปจนถึง ฮิโรชิมาให้ทันวันที่6สิงหาซึ่งมันครบรอบ50 ปีการทิ้งระเบิดปรมาณู แต่ว่าเดินครั้งนั้นเนี่ย มันไม่ค่อยดึงดูดความสนใจผู้คนนะเพราะว่าคนที่เดินก็เป็นฆราวาส แล้วก็เดินแบบไม่ค่อยมีระเบียบเท่าไหร่ นะ ไม่ค่อยสงบสำรวมเดินไปก็คุยไปแม้ว่าคนนำเนี่ยจะเป็นพระญี่ปุ่น นิกาย นิปปอนซัน นะ นิปปอนซันนี่ไปไหนก็ตี กลองนิปปอนซันเมียโฮจินโมเมียงโฮเรงเกเกียวท่านก็เดินท่านก็สำรวมนะแต่ว่า คนที่เดินส่วนใหญ่เนี่ยเป็นฝรั่ง ก็ไม่ค่อยสงบสำรวมอย่างพระ กลุ่มที่ชื่อว่า Walk for Peace เท่าไหร่ แม้จะเดินไกลนะก้าว ตั้งแต่ ธันวามั้ง ธันวา38นะ เป็นถึงสิงหา39เนี่ย แต่ว่าก็ไม่ค่อยมีคน ไม่ค่อยเป็นข่าวเท่าไหร่ อันนี้ใช่นะความสงบสำรวมเนี่ยระหว่างการเดินเนี่ยมันจับใจผู้คนมาก จนกระทั่งหลายคนคิดว่าท่านเป็นผู้วิเศษนะหรือเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ มีคนเดินไม่น้อยนี่ นะเอาลูกมาให้ท่าน ปัญญากาโรเนี่ย แต่ให้พร บางคนก็เป็นคนป่วย นะ มีความทุกข์ใจเจ็บป่วยด้วยโรคมะเร็งเป็นอัลไซเมอร์ นะบางคนก็พาพ่อแม่ที่เป็นอัลไซเมอร์มาให้ท่านให้พร พอไป เกิดภาพว่าเนี่ยท่านเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์แล้ว ก็จะไม่ศักดิ์สิทธิ์ได้ไงนะ เดินกันมา109 วันแบบเนี้ย ถ้าใจไม่มีพลังเนี่ยก็คงจะเดินไม่ได้ขนาดนั้น ฝรั่งนี้เขาก็เชื่อนะ เขาก็เชื่อไม่ใช่ว่าเขาถือพุทธนะหลายคนก็นับถือคริสต์ หลายคนก็ไม่มีศาสนา แต่เขา ประทับใจความสงบสำรวมของพระกลุ่มนี้ แล้วก็เชื่อว่าเนี่ยท่านต้องเป็นผู้ที่มีคุณวิเศษแน่นอน ฝรั่งก็เชื่อแบบนี้นะ งั้นใครมีความทุกข์ก็มาให้ท่าน นะให้พร นะ คนป่วยคนเจ็บ เด็กเล็กนะพ่อแม่ก็มาให้ท่านให้พร ถึงแม้ว่าจะไม่ได้นับถือพุทธนะ อันนี้ก็เป็นอานิสงส์หรือพลานุภาพของความสงบสำรวมนะ แม้ว่าจะไม่พูดอะไรมากแต่กิริยาอาการเนี่ยมันก็ จับใจผู้คน อันนี้มันเชื่อเลยนะว่าแค่ความสงบสำรวมเนี่ย ของพระเราเนี่ยก็สามารถจะมี แรงบันดาลสร้างแรงบันดาลใจกับผู้คนได้ นะไม่จำเป็นต้องมีความรู้มาก นะ และไม่จำเป็นต้องพูดไพเราะนะแต่ว่าขอให้มีความสงบสำรวมและแสดงถึงความ มุ่งมั่น ที่จริงที่ท่านเดินขนาดนี้ได้เนี่ยไม่ใช่เพราะความเพียรพยายามอย่างเดียวนะแต่เป็นเพราะความสงบภายใน เดี๋ยวเพราะการมีสติด้วยทำให้เจอพายุหิมะไงก็สามารถจะเดินฝ่าความหนาวไปได้ อันนี้ก็เป็นข้อเตือนใจนะหรือ ข้อที่กระตุ้นให้ เราตระหนักว่าความสงบสำรวมเนี่ยมัน มีพลังมาก นะ ซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยไม่ใช่เฉพาะพระเท่านั้นฆราวาสก็ทำได้นะ และที่จริงความสงบ มันก็พบได้ที่ใจเราอยู่แล้วเดี๋ยวว่าที่ท่านเน้นว่าเนี่ยต้องมีสติต้องมีเมตตากรุณา มีเมื่อไหร่ก็พบความสงบพบสันติสุข ได้จากในใจของเรา เตรียมรับพร ชิตังวติตังตุมหังขอให้ท่าผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วอิปะเมวะสมิชตุจงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ โตปนารโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ โชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี ปิติโยวิวาชันตุความอันตรายทั้งปวงจงบำราดไป พระโรโควินาศตุ ทั้งปวงของท่านจงหาย เตภวัตวันตรายโยอันตรายอย่ามีแก่ท่าน ทีฆายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน ภิวาทนาสีเลสนิจังวุธาปจายโน ตาโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง คืออายุวันนาสุขาภละย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ ปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวตุสัพพมังคลัง สัพพมงคลจงมีแก่ท่าน พันตุสัพพเทวตา เราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน พระพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า พระธรรมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม พระสังฆานุภาเวนะ อานุภาพแห่งพระสงฆ์ ทาโสทิภวันตุเต ความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ ปฏิสังขายโยนิโสบิณฑปาตังปฏิเสวามิ ทวายนามาทายนามันตนายนาวิภูสนายะ เทวอิมาสกายาสัจจิยายาปนายาวิหิงสุปรัติยา นุขหายะอิติปุรานันจเวทนังปฏิหังคามินวันจเวทนังโนปาเทสามิ สราจเมภวิสติอนาวาจตาจะภาสุวิหารโรจาติ